สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Flip PDF Pro นะครับผม โปรแกรมนี้ใช้ทำอะไร โปรแกรมนี้ใช้ในการสร้างนะครับ e-book หนังสือ e-book หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ใช้ในการอัปโหลดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตนะครับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ทำไม่ยากนะครับ มีไม่กี่ขั้นตอนในโปรแกรมนี้สำหรับโปรแกรมนี้ใช้ได้ง่ายมาก ชื่อ Flip PDF Professional นะครับตัวนี้ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ไปที่โปรแกรม Flip PDF Professional ครับ เปิดขึ้นมา จะมีรูปร่างหน้าตาให้แบบนี้นะครับ ส่วนซ้ายมือเป็นส่วนที่ตกแต่งใช้สำหรับตกแต่งนะครับ นี่ตกแต่งพื้นหลัง ตกแต่งขอบ ตกแต่งหน้ากระดาษต่างๆนะครับ ส่วนข้างบนจะมีไฟล์ import PDF Open Project Import ก็คือนำเข้าจากไฟล์ PDF ของเราที่เราได้ทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เอาเข้ามาในโปรแกรมนี้ให้เป็นหนังสือ เป็นรูปแบบหนังสือ ส่วน Open Project ก็คือการเปิดไฟล์เก่าที่เราเคยสร้างไปแล้วนะครับ Save Project As ก็คือการเซฟชิ้นงานใหม่นะครับ ชิ้นงานในชื่อใหม่ ต่อไป Export Current Setting Theme อันนี้ก็คือการนำไฟล์นี้ออกไปใช้งาน Import Theme ก็คือการนำเข้าธีมหรือรูปแบบของหนังสือของเรานั่นเอง Exit ก็คือออกนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ มาดูตัวถัดไป Convert Convert ใช้ทำอะไร Convert ใช้ทำให้หนังสือตัวนี้ออกไปจากโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็คือคล้ายๆกับ Export Convert ก็คือการนำออกไปเป็นรูปแบบของหนังสือนะครับ ต่อไปตัวต่อไป Option Option ก็คือตัวเสริมต่างๆ เช่น Flash ภาษา Flash ภาษา Java นะครับ สามารถใส่ได้ในตรงนี้ Application Option อันนี้ก็ตกแต่งพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ Help ก็คือตัวช่วยเมื่อเราไม่เข้าใจอะไรตรงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามก็ได้ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนบนก็มีแค่นี้มาดูส่วนที่ 2 Import PDF อันนี้เขา shortcut มาให้เลยจากตัวนี้นี่จาก Import File PDF ตัวนี้ Import มาให้อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการทำคือคลิกไปที่ Import PDF นะครับ จะขึ้นหน้าต่าง Import PDF ขึ้นมา ตอนนี้เราก็มีแค่หน้าที่ทำให้ไฟล์ PDF เข้ามาในโปรแกรมนะครับ ให้ไปคลิกที่ Browse กดไปที่ Browse ครับ หาไฟล์ที่เราต้องการจะมาทำเป็น e-book นะครับ ในที่นี้เราต้องทำเป็นไฟล์ PDF ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นฟลิปสำหรับ PDF Professional นะครับ เขาก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องนำไฟล์ PDF เข้ามาในโปรแกรมถึงจะใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็กดไปหาไฟล์ PDF ที่เราสร้างไว้ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ สมมติเลือกตัวนี้นะครับ กดเลือกไฟล์ที่ต้องการแล้วกด Open นะครับ ส่วนที่ 2 ข้างล่าง The Page Ranges to Import นะครับ ตัวนี้เขาจะบอกว่ารวมหน้าทั้งหมดหรือเปล่า ถ้าไม่รวมให้คลิก Custom นับจากหน้าไหนไปถึงหน้าไหนนะครับ แต่ถ้าเอาไฟล์ทั้งหมดที่เราต้องการที่เราเตรียมไว้แล้ว เข้ามาทั้งหมดทุกหน้าให้คลิก All Page นะครับ บรรทัดต่อไป Quick Import Only Import 10 Page อันนี้ก็จะถามว่าถ้าเราเลือก 10 หน้าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวทดลองใช้ได้แค่ 10 หน้านะครับ ให้เอาลูกศรตรงช่องสี่เหลี่ยมออก เอาศรช่องสี่เหลี่ยมออกแล้วเราก็จะใช้ได้ไม่จำกัดหน้านะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นไม่ต้องสนใจกด Import Now เข้ามาเลย ตอนนี้โปรแกรมก็จะรันไฟล์ PDF เข้ามาในโปรแกรมตัวนี้แล้วครับ ถ้าหน้าเยอะก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ตอนนี้ 2 ใน 9 หน้านะครับ ทำ9หน้า หลังจากโหลดเข้ามาในโปรแกรมตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รูปแบบ e-book นะครับ ตามที่ธีมที่เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจธีมที่เรามีอยู่แล้วตรงนี้ สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับธีม มาดูที่ซ้ายมือนะครับ ตอนนี้คลิกดู ก็จะมีธีมให้เราเลือก บนสุดเขียนว่า get more theme online หมายความว่าเราสามารถไปโหลดธีมออนไลน์ได้ ถ้าเราตอนนี้เราก็สามารถ get more ได้เลยนะครับ ไปเลือกเพจที่เราต้องการ เลือกแบบฟอร์มที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีให้จำกัด 6-7 ตัวนะครับที่เลือก เดี๋ยวลองเลือกตัวไหนดูก็ได้ครับ เลือกตัวนี้ หลังจากที่เราเลือกแล้ว อยู่ทางด้านซ้ายมือจะมีให้ปรับตั้งค่านะครับ ค่าตัวหนังสือสีอะไร นี่ค่า font color ค่าปุ่มสีอะไร ค่า background สีอะไร แล้วแต่เราชอบนะครับ ตอนนี้ก็ปรับได้ เอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนเกี่ยวกับรายละเอียดการตกแต่งหน้า Flip e-book ของเรานะครับ เมื่อได้ตามต้องการแล้วให้มาทดลองดูนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบหนังสือที่เราต้องการ สามารถจับขยับได้ เปิดได้ สามารถใส่เสียง ใส่ภาพ ใส่วิดีโอได้นะครับ ใส่ลิงก์ ใส่อะไรได้หมด แต่สำหรับวันนี้จะสาธิตแค่การนำเข้าไฟล์จาก PDF มาในโปรแกรม Flip PDF Professional นะครับ เมื่อเราได้ครบทุกหน้า ตรวจสอบไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ วิธีการนำไปใช้ให้ไปที่ Convert to Flipping Book นะครับ อันนี้หมายถึงการที่จะเอาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ออกไปจากโปรแกรมเพื่อจะนำไปเผยแพร่นะครับ ให้ไปคลิกตรงนี้เลย Convert to Flipping Book คลิกเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ Output Folder หมายความว่าไฟล์ที่เราจะเซฟออกไปจากตัวโปรแกรมไปลงที่ตรงไหน ไปลงที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ถ้าใครตั้งไว้แล้วก็เข้าไปที่ตั้งไว้เลย ถ้าใครยังไม่ตั้งไปที่ Browse นะครับ อันนี้จะเลือก Desktop ก่อนนะครับ เพื่อง่ายต่อการนำมาใช้นะครับ Make new folder นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เซฟไปในนั้นต่อไปบรรทัดที่2 File name ตั้งชื่อ File name ของเรานะครับ ปกติแล้วจะตั้ง index ไว้ให้แล้วนะครับ เป็นค่ามาตรฐานเพื่อในการอัปโหลดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ไฟล์อินเทอร์เน็ตเขาจะอ่านไฟล์ index ก่อนนะครับ มันจะ .html นะครับ พอเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาไฟล์ index จะถูกเรียกไปใช้ก่อน ตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นมาทันทีนะครับ หลังจากนั้นกด convert เลยครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะไล่ตามเพจแต่ละเพจของเรา มีกี่หน้าก็จะไล่ตามนั้นนะครับ เมื่อครบทุกหน้าแล้วครับ มันก็จะขึ้นเตือนว่า convert finish นะครับผม ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วกด yes เข้าไป ตัวอินเทอร์เน็ตตัวไฟล์ HTML ก็จะรันขึ้นมาในอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อเน็ตก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ออฟไลน์ สามารถดูได้เลย นะครับ สังเกตดู มันจะบอกว่ามาจากไฟล์ drive C user ชื่อของเรามาจากเดสก์ท็อปอยู่โฟลเดอร์ไหน และไฟล์อะไรนะครับ ไฟล์ index.html นะครับ จากนั้นลองเปิดนี่คลิกดูได้เลย ใช้ได้ทั้งเมาส์เปิดและคลิกจากคีย์บอร์ดนะครับ ลูกศรซ้ายขวาก็จะเปิดให้ตามที่เราคลิกนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีสาธิตเพียงแค่นี้ครับ ติดตามคลิปต่อไปจะสอนรายละเอียดเกี่ยวกับการใส่เสียงใส่แฟลชใส่รูปภาพนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ